ฉันก็ดูตะกะตะการมากจะเข้าตาลอบแล้วไม่รูเพลงดีอ่ะเออพอานเข้ากับฉายนาดี โอ้โหตักคำพ่ายใจไเต็มเลยไม่เกรงใจพี่เลยว้าวพี่โยนพี่เลยเออแต่วำไมมีตัวมาถกเนาะอ๋อเออว่ะเออนี่คือมาถกอ่ะเอ้ยแต่ตอนสภาพมีในโซนแอมติดห้องแบบเนี้พออย่างยุ่งใช่บ่อยหรอ